สวัสดีครับ จิณณภัทรการยาง channel วันนี้เราก็อยู่กันที่ พี พี แบตเตอรี่กันนะครับ นี่มารู้จักสัญลักษณ์ต่างๆบนแบตเตอรี่กันนะครับ ว่าควรเปลี่ยนเมื่อไร หรือว่าควรชาร์จไฟยังไง สัญลักษณ์ก็จะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้คือไฟเต็ม อย่างที่สองควรเติมน้ำกลั่นครับ ที่สามควรชาร์จไฟ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างแบตเตอรี่ลูกนี้ แบตเตอรี่ลูกนี้จะบอกว่า ตัวนี้คือไฟเต็ม สีแดงที่ตรงกลางเป็นไฟอ่อนควรชาร์จไฟ อย่างสีแดงขึ้นควรเติมน้ำกลั่น อย่างแบตเตอรี่ลูกนี้ขึ้นสีแดงตรงกลาง เห็นกันหรือเปล่านะครับ ควรชาร์จไฟได้แล้วครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่ลูกใหม่ ลูกนี้ ลูกนี้ขึ้นสีเขียวครับ คือไฟเต็ม ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยครับผม นะครับ อันนี้เป็นการสังเกตเบื้องต้นครับผม ว่าแบตเตอรี่ของเราอยู่ในสภาพใดควรเปลี่ยนหรือควรดูแลอย่างไร เพื่อที่จะได้ยืดอายุของแบตเตอรี่ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม จิณณภัทรการยาง ขอบคุณครับ